วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเดินเก็บเห็ดรอบบ่ายกับพวกวราพรค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะยังอยู่ในป่าเก่านั่นแหละพี่น้องค่ะ มาเก็บเห็ดกับหมู่คือเก่าค่ะ โน่นพากันเดินไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตามไปจ้าพี่น้อง ไปกันค่ะ
เป็นแถบเลยค่ะ เนี่ย มีแต่ดอกงามๆ ใหญ่ๆ ค่ะ เป็นหมู่สิเนี่ย เป็นแถบเลย งามอีกแล้ว ดอกใหญ่เด้พี่ เนี่ย มาเนี่ย ไปเนี่ย
ดอกใหญ่ไหม
ใหญ่เนี่ย ไม่เก็บบ่ไหมเนี่ย
เปลี่ยนมือ
โอ้ย
ดูเฉยๆ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไม่เก็บ จะหาเห็ดหน้าแร่
เนี่ย ข้างหน้าพิษปลานั่นแหละเนี่ยนะ เออ ตรงไม้น่ะ
อ๋อ นี่ออก อุ้ย ดอกน้อยๆ อยู่
โอ้ย เก็บนั่นแหละ ขนาดนี้แหละ
ดอกขนาดนี้เหรอ
เออ หรือจะกลับมาอีกเมื่อรืนนี้
อุ้ย
มาเก็บเอา
ไม่มีใครมารับ <laughs> ก็ทำงานกันหมด
นั่นน่ะสิ โอ้ย นั่นดอกนั่นไงอยู่ โอ้ย เพียมไหมมาเอาแม่ เป็นทางเลยนะ
ดอกมัน อุ้ย ต้องปล่อยมันก่อน
ไม่มี ปล่อยก็ไม่ได้ คน
ไหนตะกร้าเจ้า
นี่นะ
โอ๊ย ทำไมไม่
ไหม นี่ นี่ หน้าไหม
อ๋อ เนี่ย
เออ ข้างหน้าไหมนั่นแหละ
แต่พันธุ์ขาวอ่ะ โอ้
โอ้
นี่แหละ แต่มันดอก
นี่ไงเซฟ
เออ อ้าว เซฟก็มี
จับแล้วมันหล่น มันหล่นเนี่ย
เนี่ย สภาพ
มันไม่ดอกใหญ่อะ
เก็บ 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 เก็บเลย
รัตนาน่ะเขาชอบได้ไอ้เนี่ยเยอะ เขามาหาได้ดอกใหญ่ๆ น่ะ
โอ้ย ก็สั่งก็ถิ่มไว้ มันกำลังขึ้นเฉยๆ หรอก
เอาไว้สัก 2-3 วันเนาะ
เอาไป
นี่จะกลับมาอยู่เหรอ คุณ
ไม่มาก็ให้คนอื่นเขาเก็บเถอะ ดอกมันใหญ่
ไปไปไป เชียร์คอนมันปูดอกงามๆ ค่ะ อุ้ย เปลี่ยนมีด เปลี่ยนกระตา <laughs> มาค่ะทุกคน สุดยอด ไปค่ะ ทุกคนค่ะ Cèpes แก่สองดอกเพียดอกหนึ่งอะเอาบ่ได้จอยเนี่ย ดอกบักใหญ่ไปค่ะ มาค่ะทุกคนเก็บเห็ด พีมุตงหรือตีนแกะค่ะ ดอกบัวใหญ่ค่ะพี่น้องกำลังพอดี ค่ะ เราพอตั้งกล้องไว้ไกลมาก ไป เห็ดพีมุตงตีนแกะกลุ่มนี้สวยค่ะทุกคนเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ งาม โอเคอยู่ค่ะ สองดอกหนึ่ง ข้ามคลองมาบ่เสียเที่ยวดอกเห็น Cèpes ดอกหนึ่งนี่
ข้ามคลองเจอ Cèpes เอาเลยเอาเลย
ข้างต้นไม้เนี่ย เนี่ย โอ้ย
เดินทั้งวัน
นี่
ไม่ใช่ Cèpes จริง Cèpes ปลอม
จริงสิ แต่มันไม่สวย
หัวเหวี่ยง
แต่มันไม่
หัวหลุด
ดีนะมันมีให้เราเห็น เอาแต่ขามัน
เออ มันแข็งๆก็เลย
เออ เวลาไม่มีเอาหมดปฏิว่า
ใช่ ถ้าเวลามันมีเราไม่มองมันหรอก ตอนไม่มีเอาไปเถอะโอ้ยใครมาปิดไฟ
เห็ดล่มค่ะเห็ดล่ม เห็ดล่มดอกตูม ดอกบานก็มีจ้ะ นี่ดอกบาน เอาไปกี้ แต่พี่เขาไม่เอา ข้างหน้านี่ค่ะทุกคน เห็ด Cèpes ดอกหนึ่งแต่โดนแมงกินเกลี้ยงเลย เอาถือซะว่าเป็นเห็ดดอกสุดท้ายของวันนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพ่นเก็บก่อนนะ โอ้ย เห็ดผึ้งหวานดอกสุดท้ายของวันนี้ ดูด้านข้างโบหมดเลยค่ะทุกคน ด้านนี้แบบยางงามเลยค่ะพี่น้อง นี่ เอามีดก็มีดบกคมนี่แหละ เอาตัดทิ้งไป นี่ ค่ะ ใส่ตะกร้าลงไป ก็ นี่ก็ได้เท่านี้ละมื้อนี้ ช่วงบ่าย ได้เห็ดพีมุตตง เห็ดเชียรอนด้วย มีทั้ง Cèpes โอ้ย นั่นดอกหนึ่งกันทุกคน Cèpes ทำไมสงสารมันจังเลย วันนี้เจอแต่แบบ เจอแต่เห็ดที่แบบเหลือนิดเดียว เหลืออย่างละครึ่งละครึ่งละครึ่ง คือ แบ่งกับเจ้าถิ่นน่ะ
ก็ยังออกอีกเนาะ
เนี่ย โอ้ยเนาะ เนี่ย เอาดอกที่สองก่อนจะกลับบ้าน
เมื่อกี้ก็ไม่เห็นเนี่ย
เออ เนี่ย ไป เฮ้ย
เห็ดเก็บมามื้อนี้ทำความสะอาดค่ะทุกคน ก็เอามาปัดแล้วก็เช็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีพีมุตตง เชรอน หรือเห็ดมันปูเนาะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน ส่วนเห็ดผึ้งหวานนี่ โอ้ย คือเหลือจากตัวทากนะทุกคน เราถึงจะได้ ปีนี้เห็ดผึ้งหวานต้องรอไปก่อนค่ะทุกคน นี่เลยจ้าพี่น้องขาก็ไปเดินป่ามื้อนี้ก็มีความสุขค่ะ ได้เก็บเห็ดไอ้ชีรอน ไม่ใช่อะไรหรอก พากันตื่นเต้นมากเลยกับไอ้เนี่ย จ้าทุกคน ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ